คุณว่าปัจจัยที่สำคัญมันมีผลกระทบต่อการมอบหมายงาน มันมีปัจจัยอะไรอะครับที่จะเป็นตัวตัดสินใจว่าเราจะมอบหมายงานชิ้นนี้ให้ใครไม่ให้ใครทำมีอะไรบ้างครับ มันมีเหตุผลหลักๆ ที่จะทำให้เป็นตัวตัดสินใจในการที่เราจะมอบหมายงานให้ใครไม่ให้ใครทำและนี่คือหลักการเขามีอยู่ 2 ปัจจัยที่ใช้ในการตัดสินใจว่าจะมอบหมายงานให้กับใคร 1 เขาเรียกว่าที่ performance แปลว่าดูความสามารถในการปฏิบัติงานนั้น ว่าเขามีความรู้ความสามารถที่จะทำงานชิ้นนั้นให้ประสบความสำเร็จหรือเปล่า คือดูไอตัว performance อะว่าทำได้จริงหรือเปล่า อีกตัวหนึ่งผมเรียกว่าตัว passion แปลว่าดูความตั้งใจ ดูความอยาก ดูความกระตือรือร้น ถ้ามันมาด้วยกันทั้งมี performance ด้วย แปลว่ามีความรู้ความสามารถด้วย แล้วก็มีความตั้งใจด้วย ความตั้งใจตัวนี้เป็นความตั้งใจที่จะสามารถนำไอ้บุคลิกลักษณะนิสัยต่างๆ สามารถจะปรับ เช่นเดิมอาจจะเป็นคนที่ขี้เกียจ แต่พอได้ทำงานชิ้นนี้มันมีความตั้งใจ แปลว่าก็พร้อมปรับเปลี่ยนนิสัยใช้ในการตัดสินคือดูที่ performance ความรู้ความสามารถในการทำงานนั้นหรือเปล่า แล้วก็ 2 ดูซิว่ามีความตั้งใจกระตือรือร้นอยากทำงานชิ้นนั้นไหม